ถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นคนรวย อยากจะเป็นนักลงทุนที่มีโอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับตัวเอง ลองมาฟังวาทะของ Warren buffett ที่จะทำให้คุณรู้สึกฉลาดขึ้นในการลงทุนค่ะ หนึ่ง ถ้าคุณใช้อารมณ์กับการลงทุน คุณจะไม่มีวันทำมันได้ การลงทุนเป็นเรื่องของหลักการและเหตุผล แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนส่วนใหญ่มักจะตัดสินใจซื้อหรือขายด้วยอารมณ์และความรู้สึก ซึ่งมันทำให้พวกเขาไม่ประสบความสำเร็จ แม้หลักการการลงทุนของ Warren buffett จะเป็นหลักที่เรียบง่าย แต่ไม่ได้ทำได้ง่าย การควบคุมอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญในการลงทุนที่จะช่วยให้คุณไม่ซื้อหรือขายตามอารมณ์ของนักลงทุนในตลาดที่ส่วนใหญ่มักจะทำผิดกันค่ะ บ่อยครั้งนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จก็ไม่ได้เป็นคนที่ใช้หลักการที่ซับซ้อนอะไร แต่แค่เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง จะว่าไปแล้วเรื่องของการลงทุนมันเป็นเรื่องของการที่ใช้อารมณ์จริงๆ เพราะว่าเวลาที่เราเห็นตลาดหุ้นมันขึ้น เราก็รู้สึกว่าเออตลาดกำลังไปได้ดี ตัวนี้น่าจะไปได้ เราก็มักจะซื้อใช่ไหมคะ พอหุ้นตกเราก็รู้สึกใจแป้ว อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของอารมณ์จริงๆค่ะ เอวาเองก็เคยประสบปัญหาตรงนี้เหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจที่จะซื้อจะขาย พอร์ตของเราก็จะไม่ยับเยินมากนะคะ สอง แม้ว่าคุณจะมีความรู้สึกกับหุ้น แต่หุ้นไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับคุณ นอกจากเรื่องของอารมณ์แล้วก็อย่าลืมว่าหุ้นไม่เคยมีความรู้สึกอะไรกับคุณ มันไม่เคยสนใจว่าคุณจะซื้อมันมาเท่าไหร่ ถือมายาวนานแค่ไหน และมีความรู้สึกอย่างไรกับมัน จะรักจะผูกพันกับมันมากแค่ไหน คุณจะได้กำไรหรือว่าขาดทุน ก็เพราะว่าการตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานที่ถูกต้อง ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับความรู้สึกหรือความคิดของคุณเลย ที่เกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นๆ สาม หากคุณซื้อแต่ของที่ไม่จำเป็น อีกไม่นานคุณก็จะต้องขายของที่จำเป็นค่ะ หลายคนชอบใช้เงินในการซื้อของที่ไม่ได้จำเป็นต้องใช้กับชีวิตสักเท่าไหร่ ในยามที่ชีวิตปกติดี คุณก็อาจจะไม่รู้สึกอะไร ไม่เป็นอะไรก็คือซื้อเพราะเราอยากได้ แต่ในยามที่วิกฤตมาเยือน เงินสดจะมีค่ามาก หากคุณใช้เงินสดไปกับการจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่ไม่จำเป็น สุดท้ายคุณอาจจะต้องเอาสิ่งของที่จำเป็นของคุณออกมาขายเพื่อนำเงินมาประทังชีวิตก็ได้ จงจำไว้ว่าวิกฤตนั้นเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่มีใครคาดเดาได้ ดังนั้นการเตรียมตัวให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา การประหยัดให้มาก รู้จักใช้จ่ายให้เหมาะสม จะทำให้คุณมีความสุขในระยะยาว ทั้งในช่วงเวลาที่ดี และช่วงเวลาที่วิกฤต สี่ เราวัดความแข็งแกร่งของกิจการได้โดยดูที่ความยากลำบากในการขึ้นราคาสินค้าในแต่ละครั้ง กิจการที่แข็งแกร่งจะมีอำนาจในการต่อรองเหนือลูกค้า ซึ่งวัดได้ง่ายๆจากการขึ้นราคา ถ้าขึ้นราคาแล้วลูกค้ายังซื้อและใช้บริการตามปกติ แปลว่าธุรกิจของคุณเป็นธุรกิจที่แข็งแกร่ง เพราะแม้ว่าจะขึ้นราคา แต่ลูกค้าก็ยอมจ่ายในราคาที่แพงขึ้น ห้า ถ้าคุณไม่กล้าที่จะพลาด คุณจะไม่มีวันที่จะตัดสินใจได้ดี ความผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครจะประสบความสำเร็จได้โดยไม่เคยผิดพลาด หากคุณกลัวความผิดพลาดมากไป คุณก็จะกลายเป็นคนที่ไม่กล้าตัดสินใจ และการไม่กล้าตัดสินใจนี้เองก็คือการตัดสินใจที่แย่ที่สุด ในยามที่เศรษฐกิจรุ่งเรือง แม้แต่ธุรกิจแย่ๆก็สามารถทำกำไรได้ แต่เมื่อเศรษฐกิจแย่ลง มันจะทำให้เราเห็นว่าธุรกิจไหนคือธุรกิจที่เข้มแข็งอย่างแท้จริง หก ต่อเมื่อน้ำลงเท่านั้นที่ทำให้คุณรู้ว่าใครเปลือยกายว่ายน้ำ หมายความว่าเศรษฐกิจที่รุ่งเรืองก็เหมือนน้ำที่สูงขึ้น คุณไม่มีวันที่จะรู้ว่าคนที่ว่ายน้ำอยู่เปลือยกายหรือเปล่า แต่เมื่อใดก็ตามที่เศรษฐกิจมันย่ำแย่ ระดับน้ำลดลง คุณจะรู้ได้ทันทีว่าใครคือคนที่เปลือยกายว่ายน้ำ นั่นหมายถึงธุรกิจไหนที่ไม่ใช่ของจริงนั่นเอง เจ็ด ราคาคือสิ่งที่คุณจ่าย คุณค่าคือสิ่งที่คุณได้รับ ทุกครั้งที่คุณจ่ายเงินซื้ออะไร จงตระหนักเสมอว่าอะไรคือสิ่งที่คุณได้รับ และมันให้คุณค่ากับคุณอย่างไร มันทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างไร อย่าวัดสิ่งของที่ราคา แต่จงวัดสิ่งของที่คุณค่า แล้วค่อยกลับไปดูว่าคุณค่าเท่านี้ควรมีราคาเท่าไหร่ ราคาที่คนส่วนใหญ่จ่าย ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แปด การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนกับตัวเอง จงลงทุนในความรู้และจงลงทุนในสุขภาพของตัวเอง เพราะจะไม่มีใครมาแย่งมันไปจากคุณได้ การลงทุนแบบนี้ยิ่งลงทุนยิ่งเติบโตยิ่งดีขึ้น เป็นการลงทุนที่ดีที่สุด ดีกว่าการลงทุนในสินทรัพย์ใดๆทั้งปวง อย่าลืมว่าตัวคุณคือสินทรัพย์ที่มีคุณค่าที่สุด เก้า ความไม่แน่นอนคือเพื่อนแท้ของนักลงทุนระยะยาว เมื่อพูดถึงการลงทุน คนมักจะกลัวความไม่แน่นอน แต่ถ้าลองมองอีกมุมหนึ่ง เพราะมีความไม่แน่นอนจึงทำให้นักลงทุนผู้ชาญฉลาด สามารถทำกำไรจากตลาดที่ไร้เหตุผลได้ ถ้าทุกอย่างคือความแน่นอน ราคาในตลาดคือสิ่งที่สะท้อนราคาที่แท้จริง คงไม่มีใครสามารถทำกำไรจากการลงทุนได้ แต่อย่างที่คุณรู้ Warren buffett คือคนที่ทำกำไรจากการลงทุนในตลาดหุ้นได้ เขาสามารถทำกำไรจากความไม่แน่นอนของตลาด ความไม่แน่นอนคือเพื่อนแท้และสิ่งที่มีค่าที่สุดของเขา สิบ ถ้าคุณเข้าใจมัน คุณจะอธิบายให้คนอื่นฟังและเข้าใจได้เช่นกัน ถ้าคุณไม่สามารถอธิบายอะไรก็ตาม ที่คุณรู้ให้คนอื่นฟังและเข้าใจได้ง่าย จงตระหนักไว้ว่าคุณเองก็อาจจะไม่เข้าใจสิ่งนั้นอย่างแท้จริงเช่นกัน สิบเอ็ด หางานที่ทำให้คุณตื่นเต้นเร้าใจได้ แล้วคุณจะทำมันได้ดีอย่างไม่มีที่ติ งานทุกงานที่ทำจ่ายเงินเหมือนกัน แต่ไม่ใช่งานทุกงานที่ทำให้คุณรักมันเท่าๆกัน จงเลือกงานที่คุณรักและตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ทำ แล้วผลงานของคุณจะออกมาดีอย่างไม่มีที่ติ ไม่ใช่เพราะคุณเชี่ยวชาญแค่ไหน แต่เป็นเพราะคุณรักมันมากเท่าไหร่ต่างหาก สิบสอง จงกลัวในยามที่ทุกคนโลภ และโลภในยามที่ทุกคนกลัว ในช่วงเวลาของการซื้อหุ้นที่ดีที่สุด คือช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังขาย เพราะราคากำลังถูกกดต่ำลงมา จนเป็นช่วงที่ราคาหุ้นถูกที่สุด และในช่วงเวลาที่ขายหุ้นที่ดีที่สุดก็คือ ช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังซื้อ เพราะราคาจะถูกดันขึ้นไปสูง จนเป็นช่วงที่ หุ้นราคาแพงที่สุด การเป็นนักลงทุนที่ดี นอกจากจะเข้าใจพื้นฐานกิจการแล้ว คุณจะต้องรู้จักอดทนรอเวลาที่เหมาะสมในการซื้อและขายหุ้นด้วย สิบสาม การลงทุนไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่คนต่างหากที่เป็นปัญหาใหญ่ Warren buffett มองว่าการลงทุนและประเมินมูลค่าของหุ้นไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของนักลงทุน แต่ปัญหาใหญ่อยู่ที่คน ซึ่งนั่นก็คือตัวของนักลงทุนเอง ที่สร้างปัญหาให้กับตัวเองด้วยการไม่อดทนรอและ ปล่อยให้อารมณ์เข้าครอบงำ ส่งผลให้การตัดสินใจในการลงทุนแย่ลง สิบสี่ อดีตคือทุกสิ่ง มหาเศรษฐีทุกคนคงทำงานเป็นบรรณารักษ์มาก่อน หมายความว่าอดีตมีไว้ศึกษา แต่ไม่ได้มีไว้บอกว่าเราควรทำอะไรในปัจจุบัน หากทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเหมือนในอดีต บรรณารักษ์ห้องสมุดทุกคนคงเป็นมหาเศรษฐีไปหมดแล้ว เพราะวันๆอยู่กับห้องสมุด อ่านหนังสือประวัติศาสตร์มากมาย ทำให้รู้เรื่องอดีตมาก แต่เราก็รู้ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น การรู้และเข้าใจอดีตเป็นเรื่องที่ดี และไม่ควรนำอดีตมาเป็นตัวตัดสินปัจจุบัน และควรทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันอย่างที่มันเป็น เข้าใจมันอย่างแท้จริง สิบห้า ด้วยข้อมูลวงในที่มากพอกับเงินหลักล้าน สุดท้ายคุณจะหมดในเวลาไม่ถึงหนึ่งปี หลายคนมักจะคิดว่าการมีข้อมูลวงในจะทำให้ประสบความสำเร็จในการลงทุน แต่ข้อมูลวงในจริงๆ ที่เป็นข้อมูลของจริง มันไม่หลุดมาถึงเราซึ่งเป็นคนนอกอย่างแน่นอน ดังนั้นข้อมูลวงในที่ได้รับ มักจะไม่ใช่ของจริง ใครที่เผลอเดิมพันกับข้อมูลแบบนี้ มักจะต้องถึงจุดจบที่ไม่สวยงาม เงินหลักล้านก็จะสลายไปได้ในทันทีเช่นกัน สิบหก ไอเดียการลงทุนมากมาย มาจากความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมมาตลอดระยะเวลาที่ยาวนาน เวลาที่หุ้นตก มันไม่สนหรอกว่าคุณลงเงินไปเท่าไหร่ โอกาสที่เงินล้านจะกลายเป็นศูนย์นั้นง่ายมาก ดังนั้นแทนที่จะพึ่งพิงข้อมูลวงในที่ไม่รู้ว่ามาจากวงในจริงไหม เราควรจะหันมาศึกษาหาความรู้แล้วก็พึ่งตัวเอง จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน ดังสุภาษิตที่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเสมอ การรวยเร็วเป็นความฝันของหลายหลายคน แต่จะมีสักกี่คนที่จะรู้ว่ากว่าคนคนนั้นเขาจะร่ำรวยชั่วข้ามคืน เขาได้สะสมประสบการณ์ ผ่านความผิดพลาด ผ่านความเจ็บปวดมามากน้อยขนาดไหน นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนได้ มักจะเป็นคนที่สั่งสมประสบการณ์มาอย่างยาวนาน ผ่านวิกฤตมาหลายครั้ง จนสุดท้ายประสบการณ์ของเขากลั่นตัวออกมาเป็นความสำเร็จในที่สุด เขาอาจจะสำเร็จในเวลาไม่กี่ปี แต่พวกเขาเหล่านั้นใช้เวลามากกว่า สิบ ปี ในการเตรียมตัวเตรียมการเพื่อที่จะประสบความสำเร็จอย่างที่เราเห็น สิบเจ็ด ถ้าคณิตศาสตร์ชั้นสูงจำเป็นต่อความสำเร็จในทุกการลงทุน ผมก็คงเป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์ไปตลอดชีวิตแหละ Warren buffett บอกว่าลงทุนโดยใช้หลักการง่ายๆ เขาเคยกล่าวไว้ว่าในการลงทุนคุณไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจสมการใดๆ ใช้แค่การบวกลบคูณหารธรรมดาเท่านั้น ข้อมูลกิจการที่หาได้ทั่วไป แต่ที่พิเศษก็คือประสบการณ์และความรอบรู้ของเราต่างหากที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ หากความสำเร็จของการลงทุนต้องการความรู้คณิตศาสตร์ชั้นสูง เขาก็คงเป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์ไปตลอดชีวิตอย่างแน่นอน สิบแปด คุณต้องเข้าใจตัวธุรกิจ ไม่ว่าคุณจะใช้สมการไหน หรือสูตรทางคณิตศาสตร์ใดๆ มาใช้กับการลงทุน สิ่งที่สำคัญที่คุณต้องเข้าใจ คือการเข้าใจตัวธุรกิจ เพราะตัวเลขทางการเงินนั้นจะบอกอะไรคุณไม่ได้เลย ถ้าคุณไม่รู้ว่าธุรกิจทำอะไร มีกลยุทธ์แบบไหน มี business model อย่างไร สูตรลับในการลงทุนของบัฟเฟตต์ก็คือการเลือกลงทุนเฉพาะธุรกิจชั้นนำที่เขาสามารถประเมินได้ว่าจะยังคงทำธุรกิจและเติบโตต่อไปในอนาคตข้างหน้าอีกหลายปี สิบเก้า เรามองหากิจการที่เรารู้ว่าจะเป็นอย่างไรในอีกสิบปีข้างหน้า การลงทุนของ Warren buffett จึงเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำที่แท้จริง เพราะเขาเลือกอย่างดีที่สุด หลายกิจการที่ประเมินไม่ได้ แม้แค่ปีหน้าจะเป็นอย่างไรก็ยังไม่รู้ เขาก็จะหลีกเลี่ยงกิจการเหล่านี้ ด้วยเหตุผลว่าเขาไม่เข้าใจตัวธุรกิจ หรือบางครั้งเขาบอกว่ามันยากเกินไปที่จะเข้าใจ ซึ่งมหาเศรษฐีติดระดับโลกแบบ Warren buffett ยังไม่เข้าใจ แล้วประสาอะไรกับพวกเราที่เป็นคนธรรมดาจะเข้าใจได้ดีจริงไหมคะ ยี่สิบ ผมซื้อบนสมมุติฐานที่ว่าตั้งแต่พรุ่งนี้ตลาดจะไม่เปิดอีกเลยเป็นเวลาห้าปี Warren buffett ลงทุนในหุ้นระยะยาว เขาสามารถลงทุนได้อย่างสบายใจ แม้ว่าตลาดหุ้นจะไม่เปิดอีกเลยเป็นเวลาห้าปี เพราะเขาเองก็ไม่คิดจะขายในระยะเวลาอันสั้นอยู่แล้ว บัฟเฟตต์มุ่งเน้นไปกับการวิเคราะห์กิจการและติดตามการดำเนินธุรกิจ ว่าธุรกิจของเขาจะยังมีผลประกอบการที่ดีอยู่ไหม ในขณะที่คนทั่วไปที่ลงทุนไปมุ่งเน้นอยู่กับการว่าหุ้นของเขาจะมีราคาขึ้นเท่าไหร่ ซึ่งมันไม่ได้บ่งบอกหรือช่วยอะไรในการลงทุนเลย และนี่ก็คือ ยี่สิบ วิธี หรือแนวคิดของ Warren buffett ในการลงทุนนะคะ ใครที่อยากจะเป็นนักลงทุนก็น่าจะลองนำคำแนะนำหรือหลักการของ Warren buffett ไปใช้ในการลงทุนของตัวเองดูนะคะ เผื่อว่าเราจะเป็นเศรษฐีคนลำดับถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม เอ วา Inspire สวัสดีค่ะ